สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน 2568 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 14:32 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดนำคณะกรรมการบริหารบริษัทและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล100 วันพระราชทานศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตร ฐิตวัณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร วันนี้เวลา 15:57 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล100 วัน พระราชทานศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตร ฐิตวัณโณ ณ ศาลาเจ้าฟ้าโสมนัสวัดโสมนัสวิหาร ซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 สิริอายุ 88 ปี พรรษา 68 สมเด็จพระมหามุนีวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2479 เป็นบุตรของนายแก้วและนางโพเลียนถาวรสุวรรณ เมื่อปี 2496 ขณะอายุ 17 ปี ได้บรรพชาที่วัดโสมนัสวิหาร และตั้งใจศึกษาเล่าเรียนจนสอบได้ปริญญาธรรม 3 ประโยคและนักธรรมชั้นเอก ตั้งแต่เป็นสามเณร และเมื่ออายุ 20 ปีจึงได้อุปสมบทโดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์จับทิตธรรมโมเป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งได้มุ่งมั่นศึกษาพระธรรมวินัยประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาจนสามารถสอบได้ปริญญาธรรม9ประโยคและสำเร็จการศึกษาปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ประกาศนียบัตรชั้นสูงจากสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ส่วนด้านการบริหารและการปกครองคณะสงฆ์เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 16 17 18 ธรรมยุตและอดีตที่ปรึกษามหาเถระสมาคม นอกจากนี้ยังเป็นพระเถระที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ทั้งในและต่างประเทศด้วยเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านปริยัติและปฏิบัติกรรมฐานโดยได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไว้มากมาย องคมนตรีเป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้ที่อาคาร 50 ปีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่จังหวัดนนทบุรีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 โดยเป็น 3 ใน 7 โครงการเฉลิมพระเกียรติที่กระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดทำขึ้นประกอบด้วยโครงการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แก่สถานศึกษาสังกัดโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 10 แห่งพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีและอุบลราชธานีที่ระบบไฟฟ้าเข้าไม่ถึง โครงการเพิ่มคุณภาพอากาศในโรงพยาบาลด้วยการติดตั้งนวัตกรรมระบบหมุนเวียนและบำบัดอากาศ City Tree ที่สามารถลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 กำจัดเชื้อโรคไวรัสและแบคทีเรียอีกทั้งสามารถกรองฝุ่นได้ถึง 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงให้กับโรงพยาบาล 7 แห่งได้แก่โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาโรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลวชิระพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและโครงการสนับสนุนชุดนักเรียนเบอร์ 5 จำนวน 7,000 ชุดแก่กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารกลุ่มโรงเรียนในโครงการพระราชดำริในพื้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและกลุ่มโรงเรียนในโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์เพื่อส่งเสริมการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพแก่ประชาชน องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดบึงกาฬ วันนี้ที่โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดบึงกาฬตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินโครงการเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานและพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารพร้อมกับรับทราบปัญหาความเดือดร้อนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขและพัฒนาให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โอกาสนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 502 ชุดมอบแก่ราษฎร มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มอบอุปกรณ์สำหรับการศึกษาทางไกลมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนมอบชุดหนังสือเผยแพร่ความรู้สำหรับเยาวชนมูลนิธิพระดาบสออกหน่วยให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์พร้อมมอบเก้าอี้รถเข็นสำหรับผู้พิการ นอกจากนี้โรงพยาบาลรามาธิบดีร่วมจัดหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินออกหน่วยเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องร้องเรียนสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมายสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนกว่าจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีให้แก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ 2 คนและมูลนิธิกาญจนบารมีจัดหน่วยให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยง องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีเป็นวันที่ 2วันนี้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีเป็นวันที่ 2ซึ่งเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการศึกษาสู่การยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏ ในการนี้องคมนตรีบรรยายพิเศษเกี่ยวกับการขับเคลื่อนและสรุปผลการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่การเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันให้กับผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรของมหาวิทยาลัยกว่า 400 คน และมีการร่วมอภิปรายภายใต้หลักการเห็นคุณค่าอดีตเข้าใจปัจจุบันเพื่อวางแผนอนาคตเพื่อพัฒนาต่อยอดการดำเนินงานยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นในจังหวัดจันทบุรี ระยอง และตราด ซึ่งเป็นพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี การนี้องคมนตรีเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้นำนักศึกษาประจำปี 2568 ประกอบด้วยนายกองค์การนักศึกษา ประธานสภานักศึกษา และประธานสโมสรนักศึกษา เข้าร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับงานกิจการนักศึกษา และการจัดกิจกรรมเสริมทักษะสำหรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยรำไพพรรณี เพื่อนำข้อเสนอแนะไปปรับให้เหมาะสมกับการดำเนินงานกิจการนักศึกษา และการจัดกิจกรรมเสริมทักษะต่างๆต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอัมพร สวัสดีค่ะ